พับกบพบกับช่องไส้ไก่ไอ้อ้วน ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ผมช่อง YouTube ไส้ไก่ไอ้อ้วนนะครับ ก็จะแนะนำหนทางไปอ่างแม่ตีบ ก่อนนี้เราผ่านเทศบาลบ้านกลางมานะครับ มาจากบ้านม่านะครับ หรือดอยตินะครับ ก็ผ่านมาถึงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเจอกาดอินทรแล้วเราจะต้องเลี้ยวขวาไปนะครับ ผมก็วันนี้ก็ขอกล่าวก่อนนะครับว่า ผมจะมาแนะนำหมายอีกหมายหนึ่งที่ผมไปถามปหลวงบ้านตีอ่างแม่ตีบมาแล้วนะครับ บ้านหนองหอยมาแล้ว ว่าเปิดอนุญาตให้ตกเบ็ดหนึ่งขอได้ครับ ก็ก่อนได้ก็ติดไฟแดงนะครับ ก็ได้จะได้เดินทางไปให้ หน้าหน้าหลายๆคน แนะนำหมายแห่หมายหนึ่งที่เขาต้องไปช่วยกันรักษานะครับ ก็คือมันมีแหนมีอย่างหนักนะครับ ก็ไปเลี้ยวขวาไปนะครับ จากบ้านมามา ก่ายกาดอินทอนนะครับ ผ่านไปนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไป คือมันถึงจุดหมายนะครับ แล้วก็เอาความรู้ดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องหรือหน้าๆหลายๆคนได้นะครับผม ครับมาถึงแยกบ้านแจ่มแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมานะครับเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ ยาวๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ถึงตรงเทศบาลมะเขือแจ้นะครับผม แล้วก็ยาวไปแหมสักน้อยหนึ่งนะครับผม ปะวัดป่าเป้าแล้วนะครับ ก็จะเลี้ยวขวาแล้วนะครับ ปะสี่แยกเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลยนะครับผม เลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็ ตรงๆไปตามถนนเลยนะครับผม เสร็จแล้วก็จะมาปะสามแยกนะครับ คันคลองครับจะเขียนป้ายไว้ชัดเจนเลยว่าอ่างแม่ตีบ ให้เลี้ยวซ้ายนะครับดอยขม้อก็ดอยขม้อเลี้ยวขวา ขึ้นคันคลองเลี้ยวซ้ายนะครับ ยาวๆไปตัวคันคลองนะครับผม เดี๋ยวจะไปปะสามแยกตั้งหน้าเนอะ ปะสามแยกตั้งหน้าจะอี้นี่ ก็เลี้ยวขวาไปเลยนะครับ ข้ามสะพานน้อยๆนี่แคบน้อยเนอะ ข้ามสะพานมาครับ แล้วก็ยาวๆขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวก็จะถึงอ่างแล้วเนอะไผบ่เคยมา ก็ตามทางผมมาได้นะครับ ปะสามแยกจะอี้ก็เลี้ยวขวานะครับ จะมีศาลาน้อยๆอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็เลี้ยวขวายาวๆมา ตามทางมาเลยนะครับ รอบนี้เราจะตรงจนขึ้น จนถึงขึ้นอ่างพุ่นเลยนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่ตีบนะครับ ก็ถนนก็จะ ดีเลยนะครับ ตอนนี้สวยงามครับถนน ปะป้ายจะนี่แล้วก็ถึงแล้วนะครับ อ่างแม่ตีบนะครับ ไปไปชมดูกันครับ ว่าอ่างแม่ตีบเป็นจะไดนะครับผม ผมก็จะได้มาปามาอ่านป้ายตะตีเปิ่น ไอเขียนละไว้หรือพิมพ์ละไว้ที่อ่างแม่ตีบนะครับหน้าๆหลายๆคน ก็จะได้กระพอกันแล้วเดี๋ยวผมจะปาเอวสันอ่างก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะปาเข้าไปพอหมายที่เขาสามารถตกปลาได้ ก็นะครับสันอ่างก็จะเป็นลักษณะว่าแหนนักๆอย่างเงี้ยครับ ก็แหนก็นักอยู่นะครับ ก็แต่กรมชลเปิ่นก็ได้บังไว้หมดแล้ว บังเอาเกียร์สลิงขวางอ่างไว้นะครับ บ่ฮื้อแหนมันไหลไปไหลมานะครับ แต่ก็ผมรู้สึกว่ามันจมไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่มันมีอยู่แล้วนะครับ แหนที่มีอยู่ก็เห็นเนื้อของ น้ำมานักแล้ว ก็จะได้ก็ ผมเชื่อว่าสักวันมันจะดีขึ้นถ้า หลายๆคนร่วมมือกันในทุกด้านนะครับ ก็ยังธรรมชาติก็ยังสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ก็ฝากหน้าๆหลายๆคนเข้าไปดูกัน เลี้ยวซ้ายไปทางสันอ่างครับ แต่นี่เขาแอบนะครับ แอบทางขวาหรือตรงมานะครับ ตรงมา ตรงมาเรื่อยๆนะครับ เขาจะเข้าไปพอหมายที่ สามารถตกปลาได้หรือหมายที่เขาต้องไปช่วยกัน เอาแหนออกแล้วก็สามารถตกปลาได้ตกเบ็ดได้นะครับผม ก็ถนนก็จะเป็นลูกรังนี้น้อยๆนะครับ แต่ถนนดีนะครับ มามีหมื่น ผมว่ารถยนต์เข้าถึงนะครับ ผมไปมาหน้าหลายๆคนก็เข้ามาได้แล้วนะครับ ก็มันก็จะแบบธรรมชาติธรรมชาติมันสมบูรณ์มาก ผม เชื่อว่าธรรมชาติสมบูรณ์นี่นักตกปลาหลายๆคนก็อยากจะเข้านะครับ ก็ตั้งไหนก็จะเป็นแบบ ถนนลูกรังจะอี้ยาวๆเลยนะครับ ก็จะมีก็ไม่ ขึ้นสองลายทาง ตรงนี้ก็สามารถนั่งพักผ่อนได้นะครับ แคมปิ้งได้ นั่งมานั่งชมไม้ชมนกอย่างนี้ได้ครับ ก็นี่ถนนก็ขรุขระน้อยครับพี่น้อง ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้าไปเจอจนถึง บ้านตังไหนเนอ ก็ไปพอหมายจอมเบ็ดกันได้ นี่ผมก็เอาลูกเขียงเข้ามาครับ มันก็เป็นขรุขระที่ตลอดทางนะครับ ก็ยาวๆไปครับ ข้างหน้าก็จะเป็นหมายตกปลาแล้วครับ หน้าๆก็สามารถเลือกมาพิวมาพัดกันได้นะครับ ทางซ้ายมือผมนี่แม่นหมดนะครับ ไขมันเพียวไขมันพัด ก็ได้หมายตกปลานะครับ ช่วยกันนะครับ เพียวเอาแหนขึ้นตรงบนตัวนะครับ ก็นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับ หมายที่ผมอู้ถึง โอเคนะครับผม มาถึงก็จะมีหมาเข้ามาต้อนรับนะครับ แล้วก็ตรงรถเหลืองๆนะครับ ก็เขาก็ยาวเข้าไปเลยนะครับ ก็ก็จะเป็นซุ่มนะครับ ซุ่มตีหมูหมูแม่แม่หรือหมูป้าป้าเขาก็ได้มาแปลงกันละไว้ก็ ก็จะเอาไว้ให้มานั่งตกปลาหรือนั่งกินข้าวนั่งหยังกันนะครับ ผมก็ได้เข้ามาให้มันถึงสุดๆเลยนะครับ ตรงนี้ครับผมแนะนำแหมหมายหนึ่งก็ช่วยกันเพี้ยวครับแหนมันจะมีน้อยเดียวนะครับ เห็นตั้งหน้าครับ แหนมีน้อยเดียว ก็แหนก็เหมาะอยู่นะครับ แหนก็ว่าหนานักนะครับ ก็ช่วยกันเพี้ยวได้ ช่วยกันพัดได้ตีกรอบนะครับ เอาไม้มาตีกรอบก็สามารถโยนได้นะครับ ตอนนี้ผมว่าเพี้ยวได้นะครับ ก็ไม้ก็งามนะครับ ไม้ก็งาม ห่มครับ มันห่มตัวเนาะ ก็เพี้ยว มาช่วยกันเพี้ยวได้นะครับ อย่างน้อยไม่ได้ช่วยนักก็ช่วยน้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเข้าไปพอแหมหมายหนึ่งนะครับ ผมจะมาแค่สองหมายนะครับผม นี่ก็เป็นแหมหมายหนึ่งนะครับ หมายนี่ก็มีลุงคนหนึ่งมานั่งตกปลาอยู่นี่เหมือนกันนะครับ ได้ปลาสตูบหรือปลาหมอทางเหยียบ สักสองสามตัวนะครับ ผมก็มานั่งอู้กับแกก้ามแล้วก็ ก่อนอื่นก่อนใดก็ผมได้เข้าไปบ้านป้าหลวงที่เอิ้นไว้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาฟังป้าหลวงอู้กันเนาะว่า เปิ้นห้ามจะไดเปิ้นยากจะไดขออนุรักษ์จะได อนุญาตให้อย่างลงพ่องนะครับ ก็มาชมป้าหลวง อู้จ๋ากับป้าหลวงอ่างแม่ตีบนะครับผมเดี๋ยวผมขออู้หมายเรื่องเรื่องการห้ามมีอย่างของก็ครับ เรื่องห้าม ห้ามใจขอพวง
อ่าตามกฎหมายนะครับมันจะมีเบ็ดเบ็ดพวง
ครับ
แล้วก็ตาข่าย อย่างเงี้ยโม่
ครับ
เนี่ย รอบ อ่าดำยิงอย่างหมดเนี่ยนะ
ครับผมครับ แต่มีหมู่จะตีจอมได้คือหล่อชะโดเจ้าเฮียนี่อนุญาตให้ลงอะครับ
อ่า เออนี่เป็นใกล้นี่ได้เรือพายใกล้ได้แต่ห้ามเรือเครื่อง
ใกล้ใกล้ได้ ห้ามเครื่อง
ครับเพราะว่าเครื่องนี้อย่างได้ทางกรมชลประทานก็ถึงหีลงอยู่
ครับ ครับ แล้วก็เบ็ดนี่คือเป็นเบ็ดขอเดียว
อ่าขอเดียวกัน
ครับ โอเค อันเดี๋ยวจะได้
ก็คือให้มันถ้ามันจะใส่เบ็ดก็ว่าถ้าเป็นเบ็ดพวงเบ็ดหยังมันก็ต้องพ้น สิบหกสิงหาไป
ครับ แม่นแม่นครับ
อ่าเฉพาะคนภายนอกนี่นะ
ตามกฎหมาย ครับผม
แต่คนภาย ที่ห้ามคนภายนอกก็คือว่า อ่าตะข่าย
ครับ โอเคโอเค
ก็ดำยิงอย่างมันเนี่ยทำหมดแต่สิบหกแล้วนะ
ครับ ดำดำยิงนี่เป็นตึงมาอนุญาตอยู่แล้วครับ
<coughs> คือว่ามัน อันตรายไงมันแล้วมันเอาเปรียบเพิ่นตัวเพราะว่าบางที
ครับ ครับผม
เพิ่นไปตกเบ็ดนี่เนาะมันก็ไปกวนไปหยังเพิ่นเนี่ย
ครับ ยังหมู่ปืนยิงบนนี่แหละครับ
ตัวนี้บนก็อนุโลมอยู่
ครับแต่ตอนนี้ยังบ่มีการเก็บตังค์เตี่ยเหมือนกันครับ
แต่ว่า เพราะว่าที่จริงอ่ะ คณะกรรมการตั้งกฎไว้ว่า อ่าเก็บอีเนาะแต่ว่า
ครับ
มันมันเป็นยากแล้วก็คนยิงมันมามาก็หลายเนาะมันมามาก็วันก็กี่หลายแล้วก็
อืม ครับผม
ทางกรรมการไปเก็บก็มันถึงจะคุ้ม
ครับแม่นแม่นแม่นครับ
เพราะว่าการตั้งในนี่มันก็หนัก
ครับ เดี๋ยววันข้างหน้าอาจจะมีการเก็บตังค์เป็นจริงเป็นจังนะครับ
ครับเมื่อก่อนถ้าว่า เนี่ยถ้ามัน จริงๆเราลงไอ้เพาะพันธุ์ปลาลงทุกปีทุกปีเนี่ยแต่ปีนี้ไม่ลงเพราะว่า มันปัญหาก็คือว่าชะโดกับไอ้เนี่ยปลาลาเหยื่อมันหนัก
ครับปลาละเยอะนะ
ลาเหยื่อมันหนักทำให้ปลานั่นน่ะสูญ
ครับ
หายไปหนัก
แม่นครับ
ประชากรของปลานี่ลดลงหนักเพราะว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนมาหล่อชะโดหรือหล่อกระสูบจะได้ก็เข้ามาได้เข้ามาได้แต่ขอเป็นไก่แต่มาเฮิมติดเครื่อง
ได้
โอเคครับผม ก็น่าน่าจะปลาหมูนักตกปลาเข้ามาได้
ก็ได้ฟังจากปากป้อหลวงกันกู้คู่กู้คนแล้วนะครับ ก็ จะได้ก็ฝากกดติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้เอาสาระดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องหรือน้าๆหลายๆคนหลายๆอ่างนะครับ ก็จะได้ก็กล่าวคำว่าลาสวัสดีครับผม